เช็คด่วนเบี้ยผู้สูงอายุ ล่าสุดได้เท่าไหร่กันแน่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเข้าวันไหน ดูด่วนถ้าไม่อยากพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดได้เท่าไรกันแน่ อัปเดตล่าสุด เงินผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบี้ยผู้สูงอายุหรือเงินคนแก่ เงินเข้าวันไหนและได้คนละเท่าไหร่ ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ เงินผู้สูงอายุ เบี้ยผู้สูงอายุหรือเงินคนแก่ เป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลจัดสรรไว้เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ หรือบุคคลที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในแต่ละเดือน โดยในแต่ละปีจะเปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายใหม่ๆมาลงทะเบียน นั่นเท่ากับว่า ถ้าอยากรับเงินผู้สูงอายุจากภาครัฐ จะต้องลงทะเบียนก่อน โดยเงินผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเข้าวันไหนเข้ากี่บาท และต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ ซึ่งล่าสุดยังเป็นการจ่ายเงินผู้สูงอายุแบบขั้นบันได เริ่มตั้งแต่ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท สำหรับอายุ หกสิบ ปีถึง เก้าสิบ ปีขึ้นไป ส่วนเงินผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเข้าวันไหน โดยปกติแล้วการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุจะออกทุกวันที่ สิบ ของเดือน แต่หากเดือนใดวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุด ดังนั้น เงินผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะออกในวันจันทร์วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนเงินเบี้ยผู้สูงอายุที่จะได้รับมีดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเงินคนละ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเงินคนละ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ส่วนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงินคนละ แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนเงินผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ สำหรับใครที่กำลังจะอายุครบ หกสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุไม่ทันในปีที่ผ่านมา สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหากลงทะเบียนทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุทันที สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ